โอเคต่อไปนะครับห้าสิบบาทจะแตกจากแบงค์ห้าสิบเนี่ยเป็นอะไรได้บ้าง อันนี้เหรียญอะไรครับ
ก่อน
you can choose นะอะไรก็ได้เหรียญสิบเหรียญห้าเหรียญบาท ห้าสิบบาทนะอ่ะนะห้าสิบบาทถ้าจะแลกอ่ะ เป็นอะไรได้บ้าง เช่นหนูมีแบงค์ห้าสิบหนึ่งใบเนี่ย จะแลกให้เป็นเหรียญสิบ
หนึ่งร้อย
จะแลกเหรียญสิบกี่เหรียญ แบงค์ยี่สิบกี่กี่ใบก็ได้ อันนี้มันสมมุติว่าอันนี้สามสิบใช่ไหมหนูแลกออกเป็นแบงค์ยี่สิบแล้วก็เหรียญห้าเหรียญห้าใช่ไหมถ้าอันนี้แบงค์ห้าสิบอ่ะ หนูจะแลกเป็นอะไรได้บ้าง ลองดิ ลองลองดูก่อนลองลองดูก่อน
สิบ
สิบบาทกี่เหรียญครับ
เอ่อ
เขียนเพิ่มเอาก็ได้เขียนเพิ่มเอาเลย
โอเค
ได้กี่เหรียญละ อันนี้สิบใช่ไหมสิบอันนี้สิบ สิบใช่ไหมเป็นกี่บาทแล้วดูดินับดิครับ ต้องได้ห้าสิบนะ
เก้าสิบ
อันนี้ไม่อันนี้ไม่รวมอันนี้ห้าสิบบาทละ จะให้เท่ากับอันเนี้ย กี่เหรียญ
เอ่อ เพิ่มเป็น
ฮะเพิ่มเป็น เก่งมากแสดงว่าแบงค์ห้าสิบหนึ่งใบเนี่ยแลกเหรียญสิบได้กี่เหรียญครับ
ห้าเหรียญ
ห้าเหรียญเก่งมากโอเคเอาคอมพิวเตอร์มาฝึกพิมพ์ดีดครับ ฝึกพิมพ์ดีดแล้วก็ไปเล่นได้เลยเก่งมากครับ ฝึกพิมพ์ดีดแล้วก็ไปเล่นได้เลยนะโอเคเปล่า โอเค